ตลาดซื้อขายนักเตะเดือดระอุซัมเมอร์ สองพันยี่สิบสอง เนื้อหอมไม่ใช่เล่นปูดคาวานี่ถกย้ายค้าแข้งลีกกระทิงดุ สี่พัน ล้านจ่ายไหวไหมแมนยูล็อกเป้าเอาแน่เคนเสริมทัพ ประวัติมันฟ้องสื่อแฉลิเวอร์พูลขายซาร่าให้กับบาร์ซ่าชัวร์ สปอร์ตโปรคนวัยมันพันฟุตบอล ศูนย์รวมความบันเทิงครบวงจรรวดเร็วทันใจข่าวไวตามกระแส แอดไลน์มาที่ แอท สปอร์ตโปร ตลาดซื้อขายนักเตะต้องคนคอบอลเท่านั้น เนื้อหอมไม่ใช่เล่นปูดคาวานี่ถกย้ายค้าแข้งลีกกระทิงดุ เอดิสันคาวานี่กองหน้าทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีตัวเลือกสโมสรใหม่เพิ่มอีกรายแล้วนะครับหลังจากระบุว่าการเจรจากับสโมสรในลาลิกาสเปนอย่างเรอัลโซเซดัดเป็นที่เรียบร้อยก่อนจะตัดสินใจขั้นเด็ดขาดนะครับดาวยิงวัย สามสิบสี่ ปีสร้างความผิดหวังให้กับแฟนบอลปีศาจแดงในฤดูกาลนี้หลังจากตกลงต่อสัญญาอีกปีโดยมีค่าแรงสัปดาห์ละ สองแสน ปอนด์หรือราว แปดจุดเก้า ล้านบาทแต่ยิงได้แค่ สอง ประตูจาก ยี่สิบเอ็ด นัดนะครับแถมพลาดการลงสนามหลายเกมจากอาการบาดเจ็บที่น่าเคลือบแคลงอย่างไรก็ดีครับคาวานี่กำลังจะย้ายออกจากถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดในช่วงซัมเมอร์นี้เนื่องจากหมดสัญญานะครับและจากที่มีข่าวกับอินเตอร์มิลานรวมไปถึงลิเวอร์เพลทล่าสุดเดอะมิเรอร์ก็ได้รายงานว่าดาวเตะละตินเจรจากับเรอัลโซเซดัดเป็นที่เรียบร้อยหลังจากได้รับการทาบทามจากสโมสรนะครับต่อจากกรณีดังกล่าวหากสุดท้ายแล้วเขาเลือกจะลงปากกากับทีมในลาลิกาสเปนจะเป็นการย้ายไปหากินในลีกกระทิงดุครั้งแรกต่อจากเกาโชซิลาอิตาลีลีกเอิงฝรั่งเศสและก็พรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับโดยรายงานข่าวเผยต่อว่าเรอัลโซเซดาดสนดึงอดีตสตาร์ปาเลโมนาโปลีและก็ปารีสแซงต์แชร์กแมงมาเสริมทัพเพื่อต้องการให้หัวหอกจอมเก๋าเป็นตัวแทนของอเล็กซานเดอร์ไอแซคกองหน้าทีมชาติสวีเดนที่มีแววย้ายไปร่วมทีมบาร์เซโลนาหลังจากเจ้าตัวเปรยว่าต้องการย้ายสังกัดนะครับทั้งนี้คาวานี่มีผลงานสอยตะข่ายให้กับปีศาจแดงไปแล้ว สิบเก้า ประตูจาก ห้าสิบหก นัดหลังย้ายมาจาก เปแอสเช ในเดือนตุลาคมปี สองพันยี่สิบ แบบไม่มีค่าตัวเนื่องจากสโมสรไม่ต่อสัญญากับนักเตะนะครับ สี่พัน ล้านจ่ายไหวไหมแมนยูล็อกเป้าเอาแน่เคนเสริมทัพ สื่อดังรายงานข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดล็อกเป้าอยากได้ตัวแฮร์รี่เคนมาเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้แต่พวกเขาต้องกล้าทุ่มเงิน หนึ่งร้อย ล้านปอนด์ตามที่สเปอร์ต้องการนะครับไม่งั้นสเปอร์ก็ไม่ปล่อยกัปตันทีมไก่ได้ทองไปสวมเครื่องแบบปีศาจแดงแน่ๆแหละครับเดอะแอธเลติกสื่อดังมาตรฐานสูงรายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเตรียมควักกระเป๋าจำนวน หนึ่งร้อย ล้านปอนด์หรือราว สี่พันสี่ร้อย ล้านบาทเพื่อคว้าตัวแฮร์รี่เคนกองหน้าจอมถล่มประตูของท็อตแนมฮอตสเปอร์มาเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้โดยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตกเป็นข่าวสร้างทีมใหม่หลังจากจบฤดูกาลนี้นะครับและหนึ่งในเป้าหมายสำคัญของทัพปีศาจแดงก็คือการหากองหน้าตัวเป้าคนใหม่ที่มีความเฉียบคมในการจบสกอร์ละครับเนื่องจากพวกเขาไม่แน่ใจเกี่ยวกับอนาคตของคริสเตียโนโรนัลโด ขณะที่เอเดสันคาวานี่หัวหอกชาวอุรุกวัยก็เตรียมโบกมือลาถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดหลังจากหมดสัญญากับต้นสังกัด อองโตนี่มาร์กซิยาลกับมาคัสแรดฟอร์ดก็ยังไม่ชัวร์นะครับว่าจะสวมเครื่องแบบเรดเดวิลส์ต่อไปหรือไม่สำหรับเป้าหมายหลักของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นคือกองหน้ากัปตันทีมชาติอังกฤษซึ่งต้องพลาดการย้ายทีมไปเล่นให้กับเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาอย่างไรก็ตามครับการจะคว้าตัวเคนมาร่วมทัพนั้นต้องทุ่มเงินอย่างมากแน่นอนเนื่องจากแดเนียลเลวีประธานของสโมสรกระไดทองแสดงออกอย่างชัดเจนนะครับว่าใครอยากได้ดาวยิงวัย ยี่สิบเก้า ปีไปร่วมทีมต้องยอมจ่ายเงินไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อย ล้านปอนด์แหละครับทั้งนี้เคนซึ่งซัดไปแล้ว ยี่สิบสอง ประตูจาก สี่สิบเอ็ด เกมให้กับสเปอร์ในฤดูกาลนี้ไม่ใช่เป้าหมายเดียวในการเสริมทัพของผีแดงในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้เพราะพวกเขายังหวังจะคว้ากองกลางตัวรับมิดฟิลด์ตัวรุกแล้วก็ปีกขวาเพิ่มอีกด้วยแหละครับ ประวัติมันฟ้องสื่อแฉลิเวอร์พูลขายซาร่าให้กับบาร์ซ่าชัวร์ สื่อเมืองกระทิงดุขุดท่าแท้ของลิเวอร์พูลออกมาเป็นหลักฐานสนับสนุนนะครับว่าหงแดงจะขายโมฮัมเหม็ดซาร่าให้กับบาร์เซโลนาอย่างแน่นอนเนื่องจากเป็นสโมสรที่พร้อมขายดาวดังเพื่อแลกกับการรับทรัพย์ก้อนโตแหละครับซาร่ากำลังถูกจับตามองอย่างหนักถึงอนาคตเนื่องจากเหลือสัญญาในถิ่นแอนฟิลด์ถึงปี สองพันยี่สิบสาม เท่านั้นและยังตกลงขยายสัญญากับต้นสังกัดไม่ได้นะครับโดยเชื่อกันว่าเขาเรียกร้องค่าเหนื่อยสูงปรี๊ดจนทำให้เรดแมชชินถึงกับสะอึกแหละครับต่อจากสถานการณ์ดังกล่าวสื่ออังกฤษมองว่าดาวยิงวัย ยี่สิบเก้า ปีที่โชว์ฟอร์มกระทุ้งไปแล้ว ยี่สิบ ประตูกับอีก สิบ แอสซิสต์จากการลงเล่นเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาลนี้ ยี่สิบเจ็ด นัดพยายามอาศัยผลงานในสนามเรียกค่าแรงเพิ่มอย่างงามแต่ไม่ได้รับการตอบสนองจากทีมแชมป์คาราบาวครับ กระทั่งล่าสุดอาร์สื่อสเปนิชก็ระบุว่าลิเวอร์พูลพร้อมขายสตาร์ทีมชาติอียิปต์มากกว่าที่จะยอมต่อสัญญาด้วยค่าแรงก้อนโตนะครับโดยที่มีบาร์เซโลนาแสดงความสนใจที่จะเข้ามาดึงซาร่าไปเสริมทัพหลังจากซอเวลหมดโอกาสได้เป้าหมายหลักอย่างเออร์ลิงเบลฮาแลนด์กองหน้าของเสือเหลืองโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับขณะเดียวกันอาร์สได้ยกหลักฐานมาอ้างนะครับว่าหงแดงเป็นทีมที่พร้อมขายนักเตะอยู่แล้วอย่างจะเห็นจากที่พวกเขาเคยปล่อยฟิลิเป้คูตินโญ่พ่อค้าแข้งทีมชาติบราซิลให้กับยอดทีมแห่งถิ่นคัมป์นูแลกกับการได้เงินก้อนโตแหละครับจึงมีความเป็นไปได้สูงที่ทีมจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษจะโละซาร่าทิ้งในช่วงซัมเมอร์นี้ก่อนที่เขาจะหมดสัญญาและสามารถย้ายออกจากทีมได้แบบฟรีๆนะครับ หากคอบอลทุกท่านชอบคลิปนี้ฝากกด subscribe กดไลค์และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ สปอร์ตโปรคนวัยมันพันฟุตบอลศูนย์รวมความบันเทิงครบวงจรรวดเร็วทันใจข่าวไวตามกระแส แอดไลน์มาที่ แอท สปอร์ตโปร